อ้าว สวัสดีค่ะ FC ช่องย่ากระปุก Channel นะคะ วันนี้ถ่ายคุณสามีค่ะ ทานอาหารเที่ยงนะคะ
อืม
มีอะไรมั่งคะ แนะนำ FC
ผัดกะเพรากบครับ
แล้วมีอะไรอีกคะ
อร่อยมาก หมูสามชั้นต้มน้ำปลาครับ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แกงหน่อไม้ดองใส่หมูครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีกุ้งจ่อมด้วยครับ
ของชอบค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ครับผม
ทานเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
ไปฝากตังค์ให้ลูกไพ้ครับ
อ๋อ ทำหน้าที่นะคะ พ่อแม่ต้องมีหน้าที่ทำหน้าที่ ฝากตังค์ให้ลูกไพ้เสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
รับหลานชายหลานสาวครับ
อ๋อ ที่โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนอะไรคะคุณปู่ตรงมิ้น
จงเป็นวิทยา
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
คุณปู่ต้องคือตรงเวลามากเลยค่ะ FC เหลืออีก10 นาทีนะคะ เป็นเด็กนักเรียนใหม่ เป็นเด็กนักเรียนค่ะ เพราะเวลาเขาต้องเป๊ะค่ะ อันนี้เลี้ยงแมวด้วยนะคะ เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ทะเลาะกันค่ะ มารวยมานี่เร็ว หมาชื่อน้องหมาชื่อเป้าเป้าอังเป้า มารวย นี่ลูกชาย นี่ลูกชายค่ะ เลี้ยงมาจะ20 ปีแล้วค่ะ เป็นแมวแก่ค่ะ หนาว นอนอยู่บนที่นอนนะคะ ไม่เอาใครค่ะ จะเอาคนก็เวลากินขนมนะคะ ขอขนมแมวกินค่ะ ตัวเองไม่นั่นนะคะ ไม่ให้ความร่วมมือ เข้าใกล้ก็กัด นะ รวย มารวย มารวย มองแม่สิลูก มองแม่ นอนหงายท้องหงายใจเลยค่ะ FC ดูสิคะ น่ารักฝุดๆ น่ารักฝุดๆเลยค่ะ จะอีกไม่กี่วันจะสิ้นปีแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ 25 ตรงกับคริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกท่าน FC ทุกท่านสนุกสนานในวันคริสต์มาสค่ะ ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องย่ากระปุก Channel ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ